สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีตอนเช้า เช้าวันอังคาร วันนี้ Kru Jai จะผัดผักโอซุนค่ะ ผักโอซุนกับตับไก่ค่ะเพื่อนๆจ๋าเราไปทำกันนะคะ ง่ายๆนะคะ เมนูใส่ใส่กระเทียมลงไปนะคะเพื่อนๆใส่กระเทียมลงเพื่อน ต้นของเขาเนี่ย Kru Jai จะเอาไปยำ ใบก็เลยเอามาผัดค่ะเพื่อนๆจ๋าเสร็จแล้วผักโอซุน Kru Jai ผัดผักโอซุนนะคะเพื่อนๆเนี่ยนะคะ เสร็จแล้ว Kru Jai ก็เอามาใส่นี่ใส่ถ้วยนะคะเสร็จแล้วก็จะแบ่งกันค่ะเพื่อนๆ ทำการแบ่งสรรปันส่วน เพราะว่าอยู่กับหมา <laughs> อยู่กับหมาหนึ่งตัว คนหนึ่งคนหมาหนึ่งตัวกินด้วยกันค่ะเพื่อนๆ คนกินผักไป <laughs> คนกินผักนะคะ คนกินผัก ก็ตักเอาผัก อยู่ด้วยกันต้องแบ่งกันค่ะเนี่ยค่ะ คนกินผัก เอาตับนิดนึง เอาตับนิดนึง อันนี้ก็จะแบ่งคลุกข้าว คลุกข้าวให้หมาค่ะเพื่อนๆ หมาไม่กินผักเนาะ หมาไม่กินผัก อันนี้ก็จะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ Kru Jai ก็เอาผัก เอาผักเอาตับนิดนึงใส่ห่อข้าวค่ะ แล้วก็ ตับนี่ก็จะแบ่งหมาค่ะ แบ่งหมาก็คือจะคลุกข้าวให้เขาอะค่ะเพื่อนๆ ข้าวนี้ก็กินด้วยกันค่ะ ข้าวคนกับข้าวหมา กินด้วยกันค่ะ อ่า Kru Jai จะหุงข้าวไว้ หุงข้าวไว้แล้วก็ เช้ามาก็จะเอามาเวฟนะคะ เอามาใส่ไมโครเวฟ ก็แบ่งกันค่ะ นี่ เขาหากินไม่เป็นเนาะ ต้องหาให้เขาอะค่ะ เอาเขามาเลี้ยงแล้ว คลุกคลุกคลุกให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ก่อนไปโรงเรียน Kru Jai ก็จะเอาไปแบ่งกัน แบ่ง ค่ะเพื่อนๆ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีความสุขในวันอังคารนะคะ เจอกันวันอังคารก็ขอให้เพื่อนมีความสุขในทุกๆวันด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่มาดู Kru Jai มาเป็นกำลังใจ Kru Jai รับรองว่า Kru Jai กลับไปทุกคนนะคะ มาทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะเพื่อนๆจ๋า ตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ ตอบทุกคอมเมนต์ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย ก็เตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะ